อ่ะเพิ่งเริ่มมาเต็ม
อ่ะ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  อ่ะ
อืม
เอาดิ
อืมอืม
โอ้ยตาตา
โอ้ยน้องทำอย่างนี้เหรอไม่เนียน
เอาดัง
ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวมึงโผล่มาเลยมึงโผล่หน้ามาเลย
มันทำอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ เออ เอางี้เลย ไม่ใช่เด็กสองหัวเถอะ
มันเดินจุ เอ้ยเจ้า ตอนนี้มึงโผล่มากลางหน้ากูเลย มึงโผล่มาเลย โผล่มากลางหน้ากู
One two three
เดี๋ยวมึงทำหน้ากูอย่างนี้ นะ มันติดกันอะ
ทำแค่อันเดียวก็ได้มั้ง เหมาะไม่เหมาะ
เอาเลยเอาเอาเอาสองมือแหละเหมือนเหมือนหน้ามันอยู่ตรงกลางเหมือนเหมือนมึงอยู่ตรงกลางอะ
อ๋ออ๋อ
นะมึงฉีกฉีกเอ้ยมึงเอาหน้าให้กูกลับตรงนี้กลับแบบมันอยู่ติดด้วยกันอะ เฮ้ย
แปะ
จะติดด้วยกันเยอะ
แล้วก็ไม่เลย
ติดแบบเล็กเลยอะเล็กมากเลยอะ โหร่างด้วยก็ ไกลไกลไกลๆด้วย หยุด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 